เฮ้ยไม่อยากไปโรงเรียน
สวัสดีจ้าเด็กๆ
YimYam TV
รีบนอนกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้รีบไปโรงเรียน รีบไปโรงเรียนกันเถอะ
วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆเล่นอะไรกันดี
เล่นวิ่งไล่แปะดีไหม
โอเคไปกัน
เฮ้ยไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน ยังไงก็ไม่ไปหรอกโรงเรียนนะ
เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
เพื่อนไม่อยากมาโรงเรียนเลย ไม่ชอบเลย
ไม่ต้องลองนะ ที่โรงเรียนมีอะไรสนุกสนุกเยอะเลย รับรองเธอต้องชอบ
โอเคโอเค
สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนวิชาดนตรีค่ะ พร้อมไหมจ้าเด็กๆ
พร้อมค่ะ
เพลงช้างนะคะทุกคนพร้อมนะ
Let's go!
หนึ่งสองสามเริ่มช้างชิงช้างชิงช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใส่งวงหรือว่างะมีหูมีตาหางยาวอ้าวอีกรอบจ้า เด็กๆลุกขึ้นจ้า One two three ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าหนูบอมหนูบอมลุกขึ้นเร็วหนูบอมจ๋า
อ่า
เร็วลุกขึ้นอ่าเก่งมาก
ฮึบ
พร้อมนะจ๊ะ One two three ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาว เย้ตบมือให้ตัวเองเลยจ้า โอ๊ยหมดเวลาแล้ว งั้นวันนี้คุณครูลาล่าขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ เตรียมตัวเรียนวิชาถัดไปนะจ๊ะ บาย ต่อไปเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์จ้า เด็กๆพร้อมกันไหมจ๊ะ วันนี้เราจะมาบวกลบส้มกันนะจ๊ะ เด็กๆเห็นส้มนี่ไหมจ๊ะ คุณครูจะถามนะ ว่าส้มของคุณครูทั้งหมดอ่ะมีกี่ลูก
เจ็ดลูกค่ะ
ว้าวถูกต้องจ้า แล้วถ้าหากว่าคุณครูกินส้มไป หนึ่ง สอง สาม และคุณครูจะเหลือส้มกี่ลูกใครตอบได้ยกมือจ้า
ผมตอบได้ครับเหลือทั้งหมดสี่ลูกครับ
เก่งมากเลยจ้าเด็กชายบอลเยี่ยม
เก่งมาก Good.
เจ็ดลบสามเท่ากับ สี่ เก่งมากเลยวันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนมากเลยนะจ๊ะคุณครูขอชื่นชมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กชายบัมเด็กหญิงยิ้มและเด็กหญิงแย้มตบมือให้ตัวเองเลยจ้า
เห็นไหมเธอทำได้
Good.
น่าเสียดายจังหมดเวลาซะละวันนี้เราสนุกสนานมากๆเลยเนาะงั้นเดี๋ยวคุณครูขอตัวก่อนนะพรุ่งนี้เราจะมาบวกเลขลบเลขผลไม้อะไรคอยติดตามด้วยนะจ๊ะเด็กๆบาย
พักเที่ยงแล้วเรากินข้าวกันเถอะ
เธอห่อข้าวกับอะไรมาเหรอ
อ๋อเพื่อนชอบกินกรอบๆเพื่อนเลยห่อหนังไก่กรอบแสนอร่อย อร่อยมาก
เธอต้องกินผักและผลไม้ด้วยนะ
โอ้เธอกินผักได้ด้วยเหรอฉันไม่ชอบเลยมันขมชอบกินแต่อย่างนี้
ถ้าเธอไม่กินผักเธอจะท้องผูกนะ ลองชิมดูสิ
โอเค อืม หืม หืม ไม่เห็นขมเลยอร่อยด้วยชุ่มฉ่ำมากเลยฉันจะลองกินเพิ่มอีกนะ
ต่อไปเราจะมาออกกำลังกายกันก่อนเลิกเรียนนะเด็กๆพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
นี่เลยค่ะ เราจะมากระโดดหนังยางเย้ เด็กชายบอมเธอจะต้องจับหนังยางกับคุณครูนะ โอเคพอพร้อมนะเด็ กๆ
พร้อมลุย
เรามาเริ่มกันเลยจ้า ไปเลย เยี่ยม เย้
โอ้อันนี้ผมเคยเล่นนะครับ ต่อไปเป็นแม่เอวครับ นี่
พร้อมนะ ไปเลย
เอ้ยไม่ทัน
ไม่ได้เอาไหม
อ่า
เย้ ต่อไปเป็นแม่
อกหนึ่ง สอง สามไป
เกือบไป
ได้หนึ่ง สองสาม ว้าว ไป ว้าว
ตาเธอบ้าง
โอเค
เย้ จับมือหน่อยโอ้ยเด็กชายบอมเก่งมาก ต่อไปแม่เอว โอ้ ตบมือให้เพื่อนหน่อย
ต่อไปแม่ออก
หนึ่ง สอง สามไป เอานะหนึ่งสองสาม อ่ะสู้สู้เชียร์เด็กชายบอมหน่อย สู้สู้ สู้สู้
เอาใหม่อีกรอบได้ไหมอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสามไป เย้ เก่งมากเลยวันนี้นักเรียนของคุณครูเก่งกันมากตบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า โอ้ กริ่งเลิกเรียนแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านกันนะจ๊ะเด็กๆเอาวันนี้มาตรงนี้หน่อยเด็กชายบอมเป็นยังไงบ้างสำหรับการมาโรงเรียน
จริงๆแล้วก็สนุกนะครับได้เล่นหลายอย่างได้ทำอะไรหลายอย่างสนุกมากเลยครับดีกว่านั่งดู มือถืออยู่ที่บ้านนะครับชอบมากเลยครับ
เห็นไหมเด็กๆมาโรงเรียนไม่ได้น่าเบื่อไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างที่เด็กๆคิดนะคะมาโรงเรียนสนุกมากๆเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมมาโรงเรียนกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย